Workpoint Entertainment ต้นสังกัดของกันต์กันตถาวรออกแถลงการณ์ขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการของพิธีกรอย่างกันต์กันตถาวร หลังจากพบพัวพันเกี่ยวข้องกับคดีเดอะไอคอนกรุ๊ปหรือธุรกิจขายตรงที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังอยู่ในขณะนี้ โดย Workpoint Entertainment ชี้แจงว่า เรื่องประกาศเรื่องศิลปินในสังกัด เนื่องจากกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคมในขณะนี้ ซึ่งมีข่าวเกี่ยวข้องกับคุณกันต์กันตถาวร ซึ่งเป็นศิลปินพิธีกรในสังกัด ในกรณีนี้บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจ และตระหนักถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น บริษัทได้พิจารณาหารือร่วมกับคุณกันต์กันตถาวร ในเรื่องบทบาทของพิธีกร ซึ่งคุณกันต์กันตถาวร ได้ขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการ จนกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ และลงท้ายบอกบริษัทไทยบรอดคาสติ้งจำกัด ในเครือบริษัทเวิร์คพอยท์เอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด มหาชน